เดี๋ยวครับมาตามอีกนะครับแต่พี่นี่ครับ เขาเรียกอะไรเซล
Ja, Norwegen.
อ่าโอ้โห ดูครับ โอ้โหเครื่องบินฮะใช่ไหมครับ อือหือเนี่ย โอ้โหลำเบลอครับ <laughs> โอ้เติมน้ำมันเหรออ๋อนี่ครับพี่บอกว่าเขาเติมน้ำมันตรงนี้ครับนี่ถัง นี่ครับปีกดูสิครับเฉพาะปีกนะครับความยิ่งใหญ่สมัย สงครามโลกเป็นยังไงครับดูเอานะฮะ นี่ครับ
Wer ist Benzin? Resang Bagur.
โอ้นี่ <laughs> มันตุ่ม
Resang Bagur.
โอ้
Krawatte.
บอกเดียวว่าสมัยก่อนเปลี่ยนว่าตุ่มเลย
Songroi,
เออ
Songroi Liter.
โอ้สองร้อยลิตร <laughs> นี่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวพา นะครับ นี่ครับดูสิลำเริ่มเริ่มเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ อ๋อเขาห้ามอยู่นะฮะ ดูซับเครื่องบิน นี่ฮะเครื่องบินลำเริ่มเลย นี่นะฮะเครื่องบินสมัยก่อนของ เยอรมันนะครับ ดูเฉพาะปีกสิ โอ้โหดูเฉพาะล้อสิครับ เนี่ย สมัยก่อนครับ ออกรบดูสิดูปืนข้างบนครับ มันจะมีปืนกลด้วยครับ ลำใหญ่ครับเนาะ เป็นแต่เอาไป จอดไว้เฮี้ยนแท้ขายกาแฟนี่มั้ย เขาขายให้บ่คือ ซื้อไปไว้อยู่เมืองไทยเนี่ยมั้ย เนี่ยเขาให้ดูครับ ดูลูกระเบิดสมัยก่อนครับประจำเครื่องบินนี้ครับดูครับ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากๆเลยครับ นะฮะ นี่คือจำลองลำเล็กนะครับแขนเนี่ย นะฮะ โอ้โห เครื่องบินใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ดูสิครับ
อันนี้เครื่องบินต่อสู้
อืมอ๋อ
อันนี้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด
มีเครื่องบินต่อสู้นะครับ
อันนี้เครื่องบินต่อสู้นะเป็นโมเดลเครื่องบินต่อสู้มี Kampfflugzeug อันนี้
ใช่ไหม
bomber สำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิด
อันนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดกับจำลองมาครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในภายในเครื่องบินครับเดี๋ยวเรา หาเลยนะครับ โอ้โห
แล้วก็มันก็จะมีเครื่องบินสื่อสาร
ดูครับ
อันนี้น่าจะเป็น
ดู เยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวฮะเราโค้งไปกันเลยครับ มันเยอะจริงๆครับเดี๋ยวจะผมถ่ายไปหมด
ก่อนเนี่ยซึ่งอันนี้
นี่ฮะ อือหือ นี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะ โอ้โห โผดโผแท้
นี่จะเป็นเครื่องแบบของนักบินสมัย
อืม
สงครามโลกครั้งที่สอง
นี่ครับวันนี้เดี๋ยวที่ถ่ายกับเรื่องเครื่องบินอยู่นะครับ อันนี้เป็นจำลองเล็กๆนะฮะว่าเกี่ยวกับเครื่องบินอะไร
นี่เป็น
นะครับเป็นภาพ
ข้างหลังนี่เป็นเครื่องบินไอ้เครื่องแบบของทหารอากาศ
อ่า
ของนักบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
นี่ครับ นี่ครับมาดูเลยครับ ชุดนะฮะ สมัย
สงครามโลกครั้งที่สอง
สงครามโลกครั้งที่สองครับ ที่ประเทศเยอรมันนะฮะนี่ครับชุดเขา ดูมีดสิครับ
อืม
อืมดูครับดูชุด ดูของทหารอากาศครับ โอ้โห
อันนี้เป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม นี่ครับ นี่ฮะ ดูสิครับ
อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
นี่ฮะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะชุดสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งชุดไม่ค่อยดูปืนครับ
มีรูปมีอะไรพวกนี้อยู่
ดูปืน
อุปกรณ์ต่างๆมีกุญแจ
รองเท้าครับ นี่ครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ นี่เครื่องบินจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะนี่ครับจะเป็นปีกอย่างนี้ครับ อันนี้ครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับยังไม่ยังไม่พัฒนาอะไรอันที่ผมถ่ายมาในครั้งที่สองครับ ดูเครื่องบินนะฮะ ดูครับ ดูวิทยุครับ หูฟังโบราณเลย โอ้ยขาดเนาะ ดูครับชุด นะครับชุดทหารครับ เขาโลกครั้งที่หนึ่งครับ ดูปืนก็ยังไม่เท่าไหร่ โบราณครับ นี่ครับ ครับดูสิครับนี่ฮะดูด้านด้านข้าง นะฮะ
ใช่
นี่ครับ
อยู่ในเครื่องบินได้นะ
อืม
ก็ไปสั่งในเครื่องบินได้
อ่ะ นี่ครับไม่เฉยไปพาขึ้นเครื่องบินแล้วครับไปรบออกรบแล้วครับ โอ้ย โอ้ย โอ้พี่เจ อ๋อ ครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับบนเครื่องบินครับ เนี่ยฮะ จำลองครับ นี่ฮะ นี่ครับ จะเป็นที่นั่งธรรมดานะฮะ ดูปีครับ ความยิ่งใหญ่ครับ ของ เยอรมันสมัยสงครามโลกที่สองครับโอ้โห นี่เครื่องบินครับ นี่ครับ เป็นรูปเครื่องบังคับสมัยก่อนครับ นี่ฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ตอนที่ สงครามโลกครั้งที่สองครับกับครั้งที่หนึ่งเขาเก็บไว้ฮะ ใหญ่ไหมครับบินได้ยังไงดูเอานะฮะ ที่เมืองไทยอยากดูฮะว่าเป็นยังไงครับตอนสงครามโลกครั้งที่สองเครื่องบินของเยอรมันครับ
Wasserflugzeug, Talé.
อ๋อเหรออ๋อเครื่องบินทะเล อันนี้อะไรคืออ๋อเครื่องคิดเลข อ๋อเครื่องเครื่องพิมพ์ดีด
Alarm!
โอ้ โหมันก็ส่งเป็นโทรเลขครับนี่ครับ นี่ชื่อเชล พี่เชลมันแปลให้ครับ นี่ครับนี่ฮะ สมัยก่อนครับ อืมอันนี้ ครั้งที่หนึ่ง นี่ครับ เรายังอยู่ในหมวดเครื่องบินอยู่นะครับ นะครับ ให้ดูเต็มๆลำข้างๆอีกที เมื่อกี้นะฮะ นี่เครื่องบินสงครามโลกครั้งที่สองครับ โอเคครับ ดูสิครับ เดี๋ยวเขาซ่อมนะสมัยก่อน นี่ครับ นี่ฮะเขาลากมาที่จะพันนะครับ ที่ยิงโดนยิงลงสงสัยตกน้ำนะครับ นี่เขาดู ครับเดี๋ยวครับ จบคลิปเอ่อเครื่องบินสงครามโลกครั้งที่สองเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมเลยครับ ดีเจแจ็คมันใน คลิป พามาดูเครื่องบินสงครามโลกครั้งที่สองเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองครับชุดนักบิน มีนะครับเหลือเครื่องโทรเลขสมัยก่อนนะสมัยโบราณเขานะฮะ ว่าเขา สื่อสารเป็นเครื่องยังไงเครื่อง ใหญ่แค่ไหนครับ นี่ฮะ นี่ครับ เครื่องโทรเลขสมัยก่อนนะฮะของครับทหารนะฮะดูครับ ใครไม่เคยเห็นครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับดูสิครับ ผมจบคลิปนี้ครับขอคำว่าสวัสดีครับ